เอาละฮะ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับจัสตินอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จัสตินรู้สึกภูมิใจมากๆเลยนะ ที่ได้มาสวัสดีทักทายคุณผู้ชมเป็นประจำนะครับ ไม่รู้ว่ามีใครคิดถึงกันหรือเปล่านะฮะ จุกรู จัสตินบ้านใครนะร้องจุกกู้ด้วยนะครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาดูตู้สุ่มหมุนแปดทีการันตีกินเกลือนะครับรอบนี้มีของรางวัลใหญ่นี่เยอะแยะเลยนะเต็มตู้เลย นี่เริ่มด้วยท่าทางเปิดตัวอันใหม่จัสตินบีเบอร์นั่งอยู่หน้ารถนะ นี่ดูเต็มๆอ่านั่งโยกซ้ายโยกขวาอยู่หน้ารถแห่นะครับ โจโจจัสตินโจโจ <laughs> น่าจะมีเสียงสามช่าประกอบข้างหลังนิดนึงคือเหมือนมาก ส่วนของรางวัลที่สองเนี่ยก็เป็น ice wall สีเขียวนะครับ ice wall จัสตินเฮ้ยอันนี้สวยอ่ะผมชอบนะรูปทรงมันดูแบบเรียบๆเป็นแผ่นๆแต่ว่าก็มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับส่วนของรางวัลอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยเป็นกระเป๋า Earth Smiley ครับเวลหนึ่ง สอง สามประมาณนี้เป็นกระเป๋าแบบว่าอะไรเอ่ยรักโลกบ่นี่ มีหน้ายิ้มด้วยนะครับก็แปลว่าตู้นี้มีของรางวัลใหญ่ถึงสามอย่างเลยนะเฮ้ยถือว่าโอเคนะถึงจะเกลือแต่ได้ของเยอะเนี่ยผมว่าก็ดีกว่าเกลือแล้วไม่ได้อะไรเลยนะครับมาเริ่มหมุนกันเริ่มแรกที่เก้าเพชรครับเหมือนเดิมก็รัวยาวไปเลยต่อด้วยสิบเก้านะ ยี่สิบเก้า ได้อะไรครับ อ่ะได้เป็นกระเป๋า Earth Smiley กระเป๋าโลกยิ้มแล้วก็ต่อด้วยแปดสิบเก้า หนึ่งร้อยหกสิบเก้า สองห้าเก้า สามหกเก้า ได้อะไรครับได้ไอวอลมาก่อนนะฮะก็แปลว่าของที่เป็นรางวัลใหญ่ก็คือชิ้นที่สี่แปดเก้าเป็นท่าทางเปิดตัว พิชชี่ไรนี่ครับอ่านี่ครับจัสตินนั่งแอคเป็นแม่ย่านางเลย <laughs> มาบ่อยจัดท่าทางเปิดตัวเดี๋ยวนี้ใช้ได้แป๊บเดียวไม่กี่วันท่าใหม่มาอีกแล้ว ในส่วนของรางวัลที่ผมว่าน่าสนใจที่สุดสำหรับตู้ แปดที รอบนี้ก็คงต้องยกให้ไอวอลสีเขียวอันนี้นะครับ เพราะว่ารูปทรงเนี่ยมันค่อนข้างแปลกนะ มันสวยแบบเรียบๆแปลกๆอ่ะ เออ ปกติไอวอลมันจะเป็นแบบเอฟเฟกต์ลุงลังเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ แต่ว่าพอมาเจออันสีเขียวเนี่ยมันดูแบบสบายตาดีนะ คือออกแบบ clean clean โล่งๆอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เอาเป็นว่ามันแบบสวยคนละสไตล์กับไอวอลที่เคยผ่านมาละกันนะฮะ สรุปนะครับราคาตู้ แปดที รอบนี้ผมก็ล้างตู้เหมือนเดิมโดนไป หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสอง เพชร หรือประมาณ สี่ร้อย บาทนะครับแม่เรียกได้ว่าสบายตัวกันเลยทีเดียวนะฮะ ในส่วนของกระเป๋าโลกยิ้มนะครับก็ต้องบอกว่าเท่มากคุณผู้ชมสังเกตที่กระเป๋าดีๆนะมันมีจรวดบินรอบโลกด้วยนะครับ มันสื่อถึงอะไรครับเนี่ยแบบว่าจรวดถล่มโลกหรือเปล่าหรือว่าออกทัวร์รักโลก คือเท่ดีนะเพิ่งเคยเห็นกระเป๋าในลักษณะนี้เข้ามาอยู่ใน freefire นะครับ มาลุยกันครับเกมที่หนึ่งวันนี้ไม่ใช่จัสตินธรรมดานะเป็นจัสตินแบกโลก จัสตินแบกโลกมาสู้ของจริง airdrop ตัวหนึ่งเพื่อน สวย สอนหน่อยเพื่อน มันวิ่งหนีไปแล้วอุ้ย ล้ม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 เดี๋ยวเดี๋ยวหลังเข้า ถอยแป๊บ ไม่ไหวไม่ไหวเออ เอาหลบพ้นแล้วไม่ใช่หรอ ลาก่อยเลยทุกคนแม่มาอย่างหงลงอย่างหมา และยังไงครับจังหวะนี้เหลือหนูน้อยหมวกแดงคนสุดท้ายในตี้เขาสลับสับยิงด้วย เอ็ม ห้าร้อย ล่วงไปหนึ่งและรีบซ้ำและสลับมาขวา และโดนปืนลูดและเขายิงสวน โดนบ้างไม่โดนบ้างและเออ
Kill.
จบกันหนูน้อยหมวกแดงอุตส่าห์เอาใจช่วย โดนน้องเนยค่ะยิงแตกไปซะงั้น หนูชื่อเนยมากันนุ่นและก็มากับโบ มาครับน้อนๆเกมแรกเราต่อให้เขาก่อนเอ้ยจริงๆเราจะต่อสักสามเกมก็ได้นะเนี่ยแล้วเดี๋ยวเกมที่สี่เราค่อยสวน แต่กลัวจะไม่ได้สวนนี่แหละกลัวจะกลายเป็น สี่ศูนย์ ตามพี่จัสมาน้องๆเดี๋ยวพี่จัสตินพาไปแบกโลกอุ้ย อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยอุ้ย อ๋อฮ กำลังจะเฉิดฉาย สวย
Double kill.
สวยมาก หมดตี้กันเลยทีเดียวแม่ สงสัยจะได้ต่อให้เขา สามศูนย์ จริงๆแล้วมั้งเนี่ย วิ่งไปอย่างหงลงอย่างแมวเลยโอ้ยังไม่ได้เล่นเลยนะฮะเมื่อกี้เอาใหม่เมื่อกี้เป็นการแบบว่าอ่าวอร์มไงอ่าเอ็กซ์ไซส์นะครับวอร์มแข้งวอร์มขาก่อนที่จะเอาจริง นี่มาดู ice wall ใหม่กันดีกว่าต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกด้วยนะที่มี skin effect ice wall แบบนี้นะครับคือมันจะเปลี่ยนตามการหันมุมกล้องของผมนะเนี่ยมันจะสลับระหว่างหน้าจัสตินกับตัวหนังสือจัสตินบีเบอร์นะครับเนี่ยอย่างอันเนี้ยผมหันกล้องนิดนึงนะคุณผู้ชมดูอ่าหน้ามันจะหายไปนะครับแล้วพอหันกลับมาปุ๊บหน้าตัวจัสตินก็กลับมานะครับว่าอย่างเท่คืออยู่นิ่งๆเนี่ยลายมันไม่เปลี่ยนนะเฮ้ย ล้มล้มล้ม ล้มสองล้มสอง เหลือสองเพื่อน ข้างบ้านตัวหนึ่ง ขอซ้ำก่อน
Kill.
มานี่ดีน้องเนย มานี่ดีน้องเนย สวย คนท้ายเพื่อน อยู่บ้านนายอะเพื่อน ตัวสุดท้ายแล้ว ตามอยู่
Triple kill.
สวย มันต้องงี้ดิเพื่อน เดี๋ยวเราช่วยเก็บนะ กลัวนายเก็บไม่หมด เดือนนี้นะครับ มียอดรับชมจากผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมาเป็น ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่คนที่ยังไม่ติดตามก็มีถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เพราะฉะนั้นใครกดเข้ามาดูคลิปบ่อยๆ รบกวนช่วยกดติดตามให้หน่อยนะฮะ จะได้ถึง สิบ ล้านซับไวๆนะครับ ขอสโลว์ภาพช้า ice wall อีกทีหนึ่งนะครับ คือมันเป็น ice wall ที่ถ้าเรานั่งมองนิ่งๆอ่ะ ลายมันจะไม่เปลี่ยนนะ อ่ะ เราต้องหันมุมกล้องเปลี่ยนทิศทางการมอง ลายบน ice wall มันถึงจะเปลี่ยนนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งลูกเล่นใหม่ๆที่เพิ่มเข้ามาใน freefire นี่ฮะ มาตามข้าพเจ้ามารอบนี้เราจะไม่อ่อนให้เขาแล้วนะ เราต้องตีตื้นนะทุกคน ตามจัสตินมา เดี๋ยวถ้าเกมนี้ชนะ จัสตินจะพาไปนั่งรถแห่ รถแห่รถยื้อ อุ๊ย โว้โว้โว้เบาเบาครับ เบาครับ ไม่เห็นมี skill แล้วยิงใหญ่เลยนะ ถึงจัสตินจะถึกแต่จัสตินก็แตกได้นะ ระเบิดเหรอ ยิงมาดิ อ่า ยิงมาเดมีโล่อะ ยิงมาเด ยิงมาเด ล้มหนึ่งกับเพื่อน
First blood.
ยืนงงชู อะไรคือยืนงงชู ขออนุญาตดูดของนะครับ อุ๊ย คองซวงเอามานี่เลย ต้องเปลี่ยนปืนหน่อยแล้ว เฮ้ย ปรึบ ล้มล้มล้ม ขออนุญาตซ้ำนะครับ อุ๊ย
Kill.
มาดิ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ แต่ผมไม่ออกไปหรอกครับ ผมถอยดีฝ่า ก็มาดิครับ หยอดระเบิดไปคุยด้วยสักลูกสิ เอาไปหนึ่งต่อม โดน เต็มเต็มตอก
Triple kill.
ฟุกนอนน้อ อีหยังว่าฟุกนอนน้อ จะพิมพ์นอนน้อยหรือเปล่า แต่ตัวมันเต็ม นอนน้อยแต่ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วขึ้นไปทำอะไรอ่ะ อุ้ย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 เล่นซะก่อแหกเลย ดีนะ อี พี ช่วยชีวิต ไปคุยกับระบูดหน่อยปะ ไม่ได้ดิ ไม่ได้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  เราต้องเข้าใกล้นิดนึง ไฟเดโฮ ลาก่อย <laughs> เป็นไงล่ะเนยค่ะ มากับนุ่นแล้วก็มากับโบ ลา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  แม่ต้องบอกว่า skill จัสตินเนี่ยมีประโยชน์ใน สี่ วี สี่ จริงๆนะครับ คือมันช่วยให้เราถูกยิงเบาลงขึ้นเยอะเลยอะ แล้วถ้าเกิดเพื่อนอยู่ใกล้ๆเนี่ยก็ได้ผลของ skill ไปด้วยนะครับ แต่ว่าข้อเสียก็อย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้วก็คือรัศมี skill เนี่ยมันค่อนข้างจะแคบนะ สิบสอง เมตรเองต้องอยู่แบบติดๆกันเลยอะ และบางทีถ้าติดกันเกินไปมันก็เสี่ยงที่จะโดนระเบิดตายหมู่ด้วยนะครับ วิเขายิงกันแล้วหรอกำลังวิ่งมา ไปไหนครับ อุ้ย น้องเนย อุ้ยบนบ้านกี่ตัว น้องเนยหลุดไปแล้วมั้งน่ะ วิ่งอยู่กับที่ซะด้วย เอายังวิ่งต่ออีก ไม่ทันละเพื่อน ถอยแป๊บ กลัวน้องเนยหันมาหลอย แม่ไอ้โรงพยาบาลนี่มันยิงไม่ยั้งเลยคุณผู้ชม เอาไงดีครับ เอาไงดีครับ อุ้ย
First blood.
อ๋อล้มอีกแล้วเหรอ แม่วันนี้รู้สึกว่าอะไรอะไรก็จะไม่เป็นใจให้จัสตินเลยนะ สงสัยคงจะอดพาทุกคนไปดูรถแห่แล้วแหละ ไม่เป็นไปตามแผนที่ตั้งไว้ เอาใหม่นะ อย่าเพิ่งท้อ ขอแก้มือก่อน ตอนนี้เขานำอยู่ สามต่อสอง นะครับ ถ้าเกิดเกมนี้ชนะก็ สามสาม แล้วนะ เราจะแพ้ไม่ได้แล้วนะทุกคน ตามจัสมา เดี๋ยวจัสพาไปหลอย ดูด้วยข้างหลังเนี่ยแบกอะไรมา จัสแบกโลกนะบอกก่อน แบกไปยิงเหรอ อ๋อเปล่า แบกไปทิ้ง แปะหัวนะ มาดิ ก็มาดิครับ เจ็บนะ อาจจะปะเฮ้ย เอ้า ไม่มี เฮ้ย มาดิ ก็มาดิครับ เจ้าเป้ย อุ้ย ล้อเล่น ถอยแป๊บ ท่าทางจะไม่ดีและก่อเหตุ ถอยก่อน
First blood.
อี พี ช่วยชีวิตแท้ๆ พันยาก่อนนะ ได้ยินเสียง ถอยยาวๆ ล้มไม่ได้เด็ดขาดนะครับ ถ้าล้มเนี่ยเพื่อนไม่น่าจะไหว พันยาแป๊บนะ จัสตินก็จัสตินเหอะ จัสตินก็จะมองเท่งเอาเหมือนกันนะเนี่ย โดนโถมจัดเลยตี้นี้ มาพร้อมแล้ว พร้อมแล้ววัยรุ่น สวัสดีเนยค่ะ อันแน่ ชุบชีวิตเหรอ
Double kill.
ไปอยู่กับนุ่นแล้วก็ไปอยู่กับโบ ลันลันลาลันลันลันลา ตามมาดิหัวทอง เฮ้ย เราเหลือสี่เลยเหรอ เอานึกว่าล้มหมดแล้ว เอาสวยดิอย่างงี้ ตามข้าพเจ้ามาดิ เล่นอะไร เล่นอะไรหืยืนงงชู มีเข็มเหรอ มีเข็มเหรอ
Triple kill.
เข็มปลอมป่ะนี่ แม่ในที่สุดก็กลับมาตีเสมอ สามสาม จนได้นะครับ คิดว่าจะโดนสี่แต้มซะแล้ว เกมท้ายฮะคุณผู้ชม เกมนี้ซื้อเข็มแจกเลย เงินเหลือเยอะจัด เอาเข็มป่ะเพื่อน อันนี้เข็มจริงนะ ฉีดแล้วฟื้น แต่ส่วนใหญ่มันก็ฟื้นหมดแหละ มันจะตายก็ตรงที่ฉีดไม่สำเร็จเนี่ยแหละ โดนยิงก่อน เออ เห็นเขาว่าแพทหน้ามันชุบชีวิตไม่ได้แล้วเหรอครับ จริงหรือเปล่า ข่าวจริงหรือว่าข่าวปลอม วิแดงเถือกเลย อยู่ตรงนี้หรอ เฮ้ย ไม่ได้ดิ ไม่ได้ไม่ได้ เคลี้ยงไม่ได้ ถ้าเคลี้ยงอาจจะไม่โดน ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ลบหนึ่ง สวยเพื่อน เหลือสาม เอาหน่อย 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 อุ้ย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  มาขวาตั้งแต่เมื่อไหร่ ก็มาดิครับ สวยเพื่อน ขวาตัวหนึ่ง อีกคนยังไม่เห็นนะ อุ้ย ชุบชีวิตเป๊ปเอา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  <laughs> ยังวะ ทำอะไรอะเพื่อน โดนกระทะจัสตินเข้าไปเป็นไงล่ะ <laughs> กันกระสุนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังป้องอะ คิดว่าแตกซะแล้ว รอดเฉย เอาละ คนสุดท้ายแล้ว คุณผู้ชม เฮ้ย อยู่ข้างหลังนี่หว่า สวย ทีมผมก็เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย เป็นไงล่ะ โดนกระทะสักยันเข้าไป กันได้ทุกสิ่งอย่างจริงๆ โอเคครับ คุณผู้ชม ในที่สุดก็ชนะมาได้ด้วยคะแนนฉี่ต่อฉามนะ มาดูกันว่าผมจะได้ เอ็ม วี พี หรือเปล่า นี่ ได้จริงด้วยฮะ เป็นจัสตินรถแห่นะครับ นั่งหน้ารถแล้วก็โจ้โจ้ แรปเอกโจ้โจ้กันเลยทีเดียวนะ อ่ะ สิบสอง คิวนะครับ ซ้ำศพศูนย์ damage สี่หนึ่งหกเก้า โดยรวมและตู้นี้ก็ถือว่ามีของรางวัลที่โอเคนะครับ มีทั้งท่าเปิดตัวแล้วก็ ice wall อันใหม่ และก็ยังมีกระเป๋าลักโลกอีก ใส่มาให้ถึง สาม อย่างในตู้เดียวกันนะครับ แต่ว่าราคาเนี่ยก็ล้างตู้เหมือนเดิมนะ ลองพิจารณากันดูแล้วกันนะครับ ว่าคุ้มพอที่จะเสียเงินเติมเข้าไปในเกมหรือเปล่า เอ้ย แล้วจัสตินถือรองเท้าแตะยิงทำไมเนี่ย ขอ slow ท่าจัสตินถือรองเท้าแตะยิงหน่อย โอ้ ผมละปวดหัวเลย <laughs> โอเคครับ วันนี้ลาไปก่อนนะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ